หมดแล้ว หมุนตามไม่ทันเพิ่งลงจากรถ
มางานบวชนะคะ บวชทำแบบเล็กๆน้อยๆนะคะ ไม่ได้จัดงานใหญ่โตนะคะ
เข้าโบสถ์แล้วให้โหเร็ว จับไว้จับไว้จับไว้ จับไว้จับไว้
เป็นงานบวชกันเองนะคะ ไม่ไม่ ไม่ได้ทำใหญ่โตนะคะ ก็บวชให้แม่ค่ะ แม่ไม่สบาย เอ๊ะ